กระแสอย่าเปลี่ยนม้ากลางศึกกรณีการต่ออายุราชการของบิ๊กกุ้งแต่ศึกนี้ไม่ใช่ของบิ๊กกุ้งคนเดียวแต่เป็นของคนไทยทุกคนโดยเฉพาะระบบของกองทัพที่ปลูกฝังให้ทหารรักชาติยอมพลีชีพเพื่อชาติรักษาอธิปไตยผมมั่นใจว่าเราจะมีแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ที่รักชาติไม่แพ้บิ๊กกุ้งและผมก็ยังเชื่อว่าบิ๊กกุ้งจะไม่ไปไหนจะกลายเป็นที่ปรึกษาที่รัฐบาลควรจะให้เกียรติแต่งตั้งเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการเพราะบิ๊กกุ้งคือฮีโร่ของพวกเราและเพื่อความต่อเนื่องของศึกครั้งนี้เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดผมเชื่อบิ๊กกุ้งจะไม่ไปไหนอย่างไรก็ตามโดยกฎหมายและนโยบายการต่ออายุราชการสามารถทำได้ถ้าจำเป็นจริงๆทั้งหมดขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกองทัพแม้กระแสสังคมจะเป็นอย่างไรแต่ก็เป็นคนละเรื่องกับระบบราชการการเปิดทางให้ผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาแสดงความสามารถเป็นผู้บัญชาการในการรบโดยที่มีผู้นำที่กำลังจะเกษียณเป็นที่ปรึกษามันจะส่งผลเป็นทวีคูณคุณเชื่อหรือไม่อย่างไรก็ตามกระแสสังคมถูกแบ่งเป็นสองด้านควรต่อกับไม่ควรต่อผมไม่ได้คนตัดสินแต่ผมจะรอดูคอมเมนต์ของท่านแม้อดีตมีการต่ออายุราชการให้จอมพลถนอมจอมพลประภาสและพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งอาจเป็นกระแสชั่วคราวในยุคสมัยนั้นที่อยากให้ต่อแต่บางกรณีก็นำไปสู่ความวุ่นวายเช่นกันผมเป็นคนเชื่อในกติกาการทำอะไรนอกกติกาอาจจะทำให้ระบบราชการพังลงและอาจทำให้คนรุ่นใหม่ในระบบถูกกดดันได้การยึดอยู่กับตัวบุคคลแม้คนไทยส่วนใหญ่จะไม่รู้จักแคนดิเดตทั้งสามไม่ว่าจะเป็นพลตรีวีรยุทธ์พลตรีนรทิพย์และพลตรีณัฐแต่คนไทยทุกคนมีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าท่านรักประเทศไทยและจะปกป้องอธิปไตยของเราความถูกต้องจึงมาก่อนความถูกใจเพราะจะมีข้าราชการในกองทัพเกษียณพร้อมๆกันอีกหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบทรและผบทอซึ่งทุกท่านก็มีส่วนร่วมในศึกชายแดนนี้ด้วยเช่นกันถ้าทุกท่านบอกต่อให้ผมด้วยสิแล้วจะยังไงครับประเทศจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีระบบและคนที่เคยมีหน้าที่ก็ควรจะต้องสามารถส่งไม้ต่อไปให้กับคนใหม่ได้เราได้มีประสบการณ์การยึดถึงตัวบุคคลว่าจะทำนู่นได้ทำนี่ได้และเป็นยังไงครับทุกวันนี้เหมือนที่ผมเคยพูดประเทศต้องเดินด้วยระบบไม่มีใครเป็นซูเปอร์แมนแต่ทุกคนต้องเป็นซูเปอร์แมนขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลส่วนตัวผมยังเห็นว่าการแต่งตั้งคนที่เคยบัญชาการรบคนที่มีส่วนร่วมในศึกชายแดนที่ผ่านมานี้ควรจะต้องถูกยกย่องและถูกแต่งตั้งเป็นทางการเพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาผู้ทรงเกียรติและควรจะให้เกียรติคนเหล่านี้อย่างสูงสุดทำงานร่วมกับแม่ทัพและผู้บัญชาการท่านใหม่ๆเพราะหนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่สองแต่มันคือสิบเอ็ดและผมเชื่อในความรักชาติไม่ใช่เฉพาะของทหารแต่ของคนไทยทุกคนบนแผ่นดินนี้คอมเมนต์หนักๆครับคอมเมนต์ถึงวีรบุรุษที่กำลังจะเกษียณบอกเขาให้ชัดว่าเขาคือฮีโร่ไม่ใช่แค่บิ๊กกุ้งแต่รวมถึงเหล่าผู้บัญชาการที่มีส่วนร่วมที่สละเวลาที่สละชีพสละความเป็นตัวตนเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ And that's one minute with Ram. See you next time.